เน็ตไม่แรง โอเค ขณะนี้เราได้ทำการไลฟ์สดนะครับ นี่ก็ไลฟ์เป็นคลิปไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว ก็อยู่กับเจ้าสองหกศูนย์ห้า ที่ตัวทำตัวยกมันสั่งเองนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ ว่างงานครับฝนตกทำงานไม่ได้ ไปขุดมันในเขาไม่ได้ครับ ไปถอนมันในเขาไม่ได้ก็ ว่างๆก็ มาทำการถ่ายของเหลวนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เจ้าตัว คูโบต้า l ยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นเก่านอกครับ นี่ก็ถ่ายน้ำมันออกแล้วครับ เหลือแต่เติมครับ ก็มาไลฟ์สดให้ดูกันครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็ตอกพักกล้องแล้วก็ไปเติมครับ ก็เข้ามาก็ ฝาก เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะครับ พูดคุยกันได้ครับ ตัวนี้ใช้งานไปแล้วหลายงานครับ ผ่านเลยครับ ตัวที่เราทำเองนี่ ก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นของ บางจากนะครับ น้ำมันไปหาได้ตัวนี้ราคาเก่า เจ็ดแปดแปดสี่ ยู ดี ที แต่พวกมาใหม่อยู่ ทางพันเก้า ตกงานเนาะวันนี้ก็เลยได้โอกาส ถ่ายของเหลวให้เขาสักเลย เลยครับ แข็งนะครับเป็น Made in Japan คูโบต้า ก็ซื้อมามีเปลี่ยนแค่ยางหน้านะครับยางหลังเดิมอยู่ครับ เพราะยางหน้ามันโหลนหมดครับ ตอนนั้นเอามาไถนาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองเป็นกรองเล็กนะครับกรองไฮดรอลิกเป็นกรองเล็ก กรองมุงลวดครับ มีอย่างเดียวครับชั้นเดียว ไม่มีกรองกระปุกแบบสองตัวแบบของพวกคูโบต้าในไทยนะครับ กรองมุงลวด ถอดออกมาก็มาล้างเปล่าๆแค่นั้นแหละครับทำความสะอาด ก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์เหมือนฟอร์ดนะครับ เกียร์ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่อยู่ด้วยกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบครับโรตารี่ นี่ครับเป็นเกียร์กระต่ายเต่า ช้าเร็ว มีแค่นี้นะครับ นี่ก็ดึงขับเคลื่อน ล้อหน้าล้อหลัง ไอ้ขับเคลื่อนปลดเพลาหน้าครับใส่สีล้อ ก็กระบอกยกก็ใช้เป็น กระบอกจากด้านหน้านี่แหละครับย้ายมาตัวนี้ถอดด้านหน้าออกแล้ว โอเคเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตไป ถ่ายของเหลวกันครับ นี่เปิดไว้แล้วนี่ นะครับนั่งถ่ายเลยเตรียมตัวละ ก็สวัสดีหนึ่งท่านนะครับเข้ามารับชมวันนี้มา ถ่ายของเหลว เจ้าคูโบต้า l ยี่สิบหก ครับ โอเคเราจะเติมกันแล้วครับ เทลงไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเจอ คลิปนี้ก็คงขอแค่นี้ครับขอเติมน้ำมันกันครับ